นี่นึกไว้ตั้งแต่เช้ามืดนี่เราแก่ไปทุกวันทุกวันไอ้แก่นี่ก็แก่ไปทำไมกันเนี่ย พอความแก่เคลื่อนไปแสดงว่าธาตุสี่ที่ไปชุมกันมันเริ่มรวน มันไม่ปกติ ถ้ามันปกติมันต้องทรงตัวมันเริ่มรวน เริ่มรวนอย่างไหนหย่อนมั่งล่ะ ธาตุไฟหย่อนหนาวจัด ถ้าว่าธาตุลมกับธาตุน้ำหย่อนร้อนจัด ธาตุดินหย่อนเดินไม่ค่อยไหวแรงไม่มี ตอนนี้เมื่อความแก่เข้ามาอย่างนี้ไอ้ความป่วยไข้ไม่สบายมันก็เริ่มติดตามมาตามที่ผมพูดเมื่อกี้ ว่าธาตุอย่างต่างๆอย่างใดอย่างหนึ่งมันหย่อนมันก็เกิดอาการปรากฏว่าร่างกายไม่ปกติ ที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวว่ามันมีโรค แต่สมเด็จพระมหาสมณะท่านแปลว่าเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไอ้เจ็บนี่ไม่แน่ อาการของเจ็บมันอย่างหนึ่งโรคมันอย่างหนึ่งโรคนีทางเป็นรังของโรคร่างกาย โรคก็ถือว่ามีอาการเสียดแทง เมื่อยที่โน่นปวดที่นี่หนาวที่นั่นร้อนที่นี่คันที่โน่น เสียดตรงนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ้าโรคนี่มีทุกวัน ชิคัจฉาประมาโรคา ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง หิวนั่นมันหิวทั้งวัน <coughs> นี่อายเพาะกายนะ ผมจะยังไม่พูดถึงอารมณ์ถ้าอารมณ์มันหิวเป็นบ้าเลย บางทีหลับแล้วยังหิวคือฝัน เอาเฉพาะกายนะมันหิวทั้งวันไอ้โรคกินเช้าแล้วก็กินสายแล้วก็กินบ่ายแล้วก็กินเย็นแล้วก็กินกลางคืน ดีไม่ดีตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมากินอีก มันไม่หิวข้าวมันก็หิวน้ำเดี๋ยวก็อยากโน่นเดี๋ยวก็อยากนี่ไอ้ตัวอยากก็คือตัวหิวอาการที่มันอยากเนี่ยมันเสียดแทงกายเสียดแทงใจ ท่านจึงเรียกว่าโรค นอกจากหิวแล้วเอากินเข้าไปมันจะออก ปวดท้องขี้ปวดท้องเยี่ยวมันเป็นนิพพัตทุกข์ก็แปลว่าทุกข์หนึ่งนิด ทนไม่ไหวอีกอ้าวเดี๋ยวหนาวเกินไปเดี๋ยวร้อนเกินไปยุ่งอากาศวันนี้ไม่ดีอบอ้าวร้อนกลุ่ม อากาศวันนี้ไม่ดีเย็นเกินไปมันเป็นสุขเป็นทุกข์ครับเนี่ย พิจารณาไปแล้วก็อย่าว่ามันเฉยๆอย่านึกเฉยๆมองไปด้วย มองว่ามันเป็นสุขและไม่ทุกข์แก่เป็นสุขและไม่ทุกข์ ป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขและไม่ทุกข์นี่ตอนเช้ามืดนั้นล่อมันให้ช่ำพิจารณาถึงตัวเราพิจารณาถึงคนอื่น ถ้ายิ่งมีคนรักก็ดีมากพิจารณาถึงคนรักซะด้วยแต่ระวังนะ พอพิจารณาถึงคนที่เรายังรักอยู่ความรักยังหนา บางทีพอหายเฉยๆนะ